สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันในหัวข้อหนึ่ง หัวข้อที่หลายคนมองข้าม แต่คนรวยจริง ๆ ให้ความสำคัญมาก หัวข้อคือ สุขภาพดีคือทรัพย์สินอันดับหนึ่งของคนรวย หลายคนอาจจะคิดในใจว่า ไม่เห็นเกี่ยวกับเงินเลย สุขภาพดีแล้วจะรวยขึ้นยังไง แต่ถ้าผมถามกลับว่า ถ้าวันหนึ่งคุณมีเงิน สิบ ล้าน แต่ร่างกายคุณเดินแทบไม่ไหว นอนไม่หลับ ปวดหัวทุกวัน ต้องกินยาเป็นกรรม เงิน สิบ ล้านนั้นยังเรียกว่าความมั่งคั่งไหมครับ วันนี้เราจะคุยกันแบบไม่ใช่หมอ ไม่ใช่นักโภชนาการ แต่คุยในมุมของคนอยากมีชีวิตมั่งคั่งจริง ๆ ตอนที่ หนึ่ง คนส่วนใหญ่เข้าใจคำว่าทรัพย์สินผิด เวลาพูดถึงคำว่าทรัพย์สิน คนส่วนใหญ่นึกถึงอะไรครับ บ้าน รถ ที่ดิน หุ้น กองทุน เงินในบัญชี ทั้งหมดนี้ใช่ครับ แต่เป็นทรัพย์สินภายนอก ผมอยากให้คุณลองคิดตามผมแบบนี้ครับ ถ้าวันพรุ่งนี้ ร่างกายคุณล้ม ต้องนอนโรงพยาบาลยาว หก เดือน ถามว่าคุณยังไปทำงานได้ไหม คุณยังสร้างรายได้ได้เหมือนเดิมไหม ธุรกิจคุณยังโตไหม คำตอบคือไม่ได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าร่างกายคือเครื่องมือผลิตเงิน คือโรงงานผลิตรายได้ คือสินทรัพย์ที่ใช้สร้างสินทรัพย์อื่นทั้งหมด ถ้าโรงงานพัง กำไรทั้งหมดก็หายไปทันที ตอนที่ สอง ทำไมคนรวยถึงจริงจังกับสุขภาพมาก ลองสังเกตคนรวยจริง ๆ ดูนะครับ ไม่ใช่แค่รวยเงิน แต่รวยชีวิต เขาจะมีสิ่งหนึ่งเหมือนกันคือ เขาไม่ต่อรองกับสุขภาพ ออกกำลังกายเป็นวินัย เลือกกิน ไม่ใช่กินตามอารมณ์ นอนเป็นเวลา ดูแลใจ ไม่ปล่อยให้เครียดสะสม เพราะเขารู้ว่า เงินหาใหม่ได้ แต่ร่างกายที่พังซ่อมยาก คนจนมักจะคิดว่า ไว้รวยก่อนค่อยดูแลสุขภาพ แต่คนรวยคิดว่า ต้องดูแลสุขภาพก่อนถึงจะรวยได้ยาว ตอนที่ สาม สุขภาพแย่เท่ากับค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็น ผมอยากให้คุณลองคิดโลเลขง่าย ๆ ครับ ถ้าคุณป่วยเรื้อรัง ค่ายาเดือนละ สามพัน บาท ค่าหมอเดือนละ สองพัน บาท ขาดงานเดือนละ ห้าถึงห้า วัน รวมแล้วปีหนึ่งอาจหายไป ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท โดยที่คุณไม่รู้ตัว และที่หนักกว่านั้นคือ ค่าเสียโอกาส โอกาสเลื่อนตำแหน่ง โอกาสรับงานเพิ่ม โอกาสเริ่มธุรกิจใหม่ ทั้งหมดนี้หายไปเพราะร่างกายไม่ไหว นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่า สุขภาพคือทรัพย์สิน เพราะมันลดรายจ่าย บวกเพิ่มรายได้พร้อมกัน ตอนที่ ห้า สุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพการเงิน เชื่อมกันหมด ผมอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้เลยครับ สุขภาพกาย เท่ากับสุขภาพใจ เท่ากับสุขภาพการเงิน ถ้าร่างกายดี พลังชีวิตจะสูง พลังชีวิตสูง ใจจะนิ่ง อารมณ์จะไม่เหวี่ยง ใจนิ่ง การเงินจะมั่นคง เพราะไม่ใช้เงินตามอารมณ์ หลายคนไม่ได้จนเพราะรายได้ต่ำ แต่จนเพราะอารมณ์นำเงิน ซึ่งต้นเหตุมักจะมาจากร่างกายที่ล้า พักผ่อนไม่พอ เครียดสะสม ตอนที่ หก ดูแลสุขภาพแบบคนอยากรวยต้องเริ่มยังไง ผมไม่ได้บอกให้คุณต้องเป็นสายฟิตเนส ไม่ต้องวิ่งมาราธอน ไม่ต้องกินคลีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ขอให้เริ่มจาก สาม เรื่องนี้ หนึ่ง. การนอน นอนให้พอ ก่อนเที่ยงคืนให้ได้ เพราะนี่คือการชาร์จแบตชีวิตที่ถูกที่สุด สอง. การกิน ไม่ต้องอด แต่ลดของหวานของทอด กินเพื่อมีแรง ไม่ใช่กินเพื่อปลอบใจ สาม. การขยับร่างกาย เดินวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ยืดตัว หายใจลึกๆ ทำแค่นี้ สุขภาพคุณจะดีขึ้นแบบเห็นผลจริง ตอนที่ เจ็ด เปลี่ยนมุมคิด ดูแลสุขภาพคือการลงทุน ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย หลายคนบ่นว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย กินดีแพง ดูแลตัวเองเหนื่อย แต่ลองถามกลับว่า คุณมีเวลาป่วยไหม คุณมีเงินจ่ายค่ารักษาระยะยาวไหม การดูแลสุขภาพคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงมาก เพราะผลตอบแทนคือ อายุยืนขึ้น รายได้ยังยืน คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บทสรุปส่งท้าย สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณจำประโยคนี้ให้ขึ้นใจครับ คนรวยที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่มีเงินมาก แต่คือคนที่มีแรงใช้เงินนั้นอย่างมีความสุข อย่ารอให้ร่างกายเตือน อย่ารอให้หมอสั่ง อย่ารอให้เงินหายไปกับค่ารักษา เริ่มดูแลสุขภาพวันนี้ เพราะนี่คือทรัพย์สินอันดับหนึ่งที่ไม่มีใครแย่งคุณไปได้เท่าคุณดูแลวันดี มันจะดูแลชีวิตคุณกลับไปตลอดชีวิตครับ